ครับสบายดี พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเด้อ วันนี้มาพบพ้อกับบ่าวหยก Channel คือเก่าคือเดิมครับผม ให้ยุงหลายครับผมช่วงนี้ ฮ้อนเนาะ FC อยู่ทางใดก็คอมเมนต์มาบอกนำเด้อครับพี่น้อง โอ้ยฮ้อนคักครับ บรรยากาศหนาวหรือฮ้อนครับผม คอมเมนต์มาบอกกันนำเด้อ วันนี้ก็บ่มีหยังครับผม มาเว้ามาคุยมาหัวกันซื่อๆเด้อครับผม ยังใดก็ ฝากเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจเด้อ กด ติดตาม ให้นำเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน วันนี้ก็บ่มีหยังนะครับ จักเฮ็ดอิหยังนะครับผม ก็เลยมา ถ่ายคลิปเว้า บรรยากาศนะครับ มันฮ้อนแฮงคัก นี่ผมก็อยู่กรุงเทพฯครับ ยุงก็หลายหลาย ฮ้อนนะครับ บรรยากาศ ฝุ่นก็หลายครับผม PM 2.5 ฝนก็บ่ตก จักสิว่าจั่งใดนะครับผม บรรยากาศ นี่ช่วงนี้ก็คิดว่า มันก็หน้าหนาวเนาะครับเนาะ หน้าหนาวมันคือฮ้อนคักฮ้อนแน่ จักสิว่าจั่งใด เนาะ สุดยอด สุดยอด ฮ้อนครับ ฮ้อนหลาย ยุงก็หลาย มื้อนี้ก็ผมก็ออกไปขายของ ขาย เงียบ คนก็จักไปไสครับ คนไหนออกไปเที่ยวกัน วันนี้ตรุษจีนเนี่ย วันเที่ยวครับ ของคนจีนเขา เฮาบ่แม่นเชื้อชาติจีนครับ ก็เลยบ่ได้ไปไหนกับไผ นะ ขายของอยู่หมดมื้อเลย เนาะ <sighs> นี่ก็ เป็นบ้านนะครับผม นี่ ของฮกหลายครับ ดูดิ ของเต็มบ้าน เสื้อผ้า ซักแล้วบ่ได้เก็บ <laughs> บ่ได้เก็บเสื้อผ้า โอ้ย สุดยอด แนวเฮ็ดกบยางครับ ฮ้อนหลาย แถวบ้านพี่น้องฮ้อนบ่ครับ ถ้าอย่างใดก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันนำเด้อครับผม วันนี้ก็ มาคุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไปเด้อครับผม ยังใดก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวย่ามาเดี๋ยวย่ามาลูกเดี๋ยวย่ามาไปดูมาหน่อยดิ
ฝากคอมเมนต์นำเด้อครับผมยังใดก็ฝากกดติดตาม เบิ่งคลิปให้จบบ่ข้ามโฆษณาเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกัน เด้อพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อครับผมอย่างใดก็กราบสวัสดีครับ